สุนัขทั้งสองตัวมันไม่ทิ้งเพื่อนด้วยทั้งที่ไม่รู้จักกันนะ
ใช่ค่ะ คือถ้าดูตามเวลาในวงจรปิดอะสิบสอง นาทีนะคะ ที่ทั้งสองตัวเนี่ยเสี่ยงชีวิตวิ่งไปวิ่งมากลางถนนคือรถก็วิ่งขวักไขว่อยู่
จากเพจ Poetry of Beach เล่าเรื่องน่าประทับใจ ว่าเมื่อ สามสิบ มีนาคมที่ฉางโจวมณฑลเจียงซู ขณะที่นายเสเวียออกไปทำธุระ และเอาน้องหมาเนี่ยทิ้งไว้ที่บ้านตามลำพังแล้วมันหลุดออกมา โดยที่เมื่อเขากลับถึงบ้านเนี่ยมาพบว่าน้องหมาเดินขากระเพกก็สงสัย เปิดวงจรปิดหน้าบ้าน แล้วที่ได้เห็นก็ทำให้สะเทือนใจและตื้นตันเพราะอะไร น้องหมาของเขาหลุดออกไปนอกบ้านผ่านรอยแยกเล็กๆที่ประตู แล้ววิ่งไปข้ามถนนคือหมาที่เลี้ยงเอาไว้แบบไม่ได้อยู่ตามถนนไม่ใช่หมาจรมันไม่รู้จักนะ
ค่ะ มันวิ่งออกไปข้ามถนนแล้วมันถูกรถชนแน่นอนแน่นิ่งอยู่กลางถนนค่ะ
นี่รถไม่ได้หยุดดูท่านผู้ชมดู
นี่คือถูกชนแล้วนอนแน่นิ่งอยู่
ภาพจากกล้องจะเห็นว่าน้องหลุดเข้าไปนอกบ้านอย่างที่บอกแล้วออกไปโดนแบบนี้ และเหนือความคาดหมายคือมีสุนัขจรจัดสองตัว
มันเห็นนะคะ แล้วมันเหมือนกับพากันมาข้ามถนนแล้วเข้าไปดูสุนัขตัวนี้ที่โดนรถชนค่ะ
และเหมือนพยายามจะปลุกแต่ไม่มีการตอบสนอง สุนัขทั้งสองตัวมันไม่ทิ้งเพื่อนด้วยทั้งที่ไม่รู้จักกันนะ
ใช่ค่ะ คือถ้าดูตามเวลาในวงจรปิดอะสิบสอง นาทีนะคะ ที่ทั้งสองตัวเนี่ยเสี่ยงชีวิตวิ่งไปวิ่งมากลางถนนคือรถก็วิ่งขวักไขว่อยู่
บางจังหวะเนี่ยมันจะยืนขวางป้องกันร่างของเพื่อนที่ไม่รู้จักด้วย นี่ฮะ
ไม่ให้โดนชนซ้ำอะค่ะ
สุดท้ายสุนัขตัวหนึ่งใช้ปากงับปอกคอของน้องหมาแล้วลากมันออกจากกลางถนนมาไว้ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง อาท่านผู้ชมดูอีก สองตัวนี้ไม่ได้เข้าไปช่วยเนี่ย คาดว่ามันตายแน่
โดนรถชนซ้ำ
พอรถวาวิ่งผ่านไปผ่านมา
ค่ะ
เคราะห์ดีที่มันแค่ช็อกหมดสติไป
เมื่อมันฟื้นขึ้นมามันก็มุดเข้าช่องกลับบ้านนะคะ
เจ้าของรีบพาไปสัตวแพทย์เพราะว่ากระดูกไม่ได้หัก
มันบาดเจ็บแค่เล็กน้อยนะคะ แล้วตอนนี้ก็ปลอดภัยดีแล้ว
อ่า Poetry of Pit เนี่ยเขาสรุปเอาไว้น่าสนใจ นี่เรื่องกลายเป็นเรื่องกลายเป็นไวรัลในเวยโบ ความกล้าหาญของน้ำใจกับสุนัขจรจัดทั้งสองตัว จุดประกายคนจีนที่เป็น ผู้ที่ติดตามไวรัลนี้ เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความซาบซึ้ง บางคนต้องการจะรับเลี้ยงเจ้าสุนัขจรทั้งสองตัว และล่าสุดเนี่ยก็ปรากฏว่า
ทางคุณเสวียที่เป็นเจ้าของหมาที่โดนรถชนเนี่ยค่ะก็อัปเดตข่าวดีผ่านสื่อท้องถิ่นนะคะว่าเจ้าสองตัวที่เป็นสุนัขจรได้รับการช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วและจากนี้ไปพวกมันไม่ต้องเร่ร่อนอยู่ข้างถนนอีกแล้ว
อ่ะ ต้องขอบคุณ Poetry of Bit อีกทีหนึ่ง เรื่องอย่างนี้ ใครที่มักจะต่อว่าต่อขานกับว่าคนใจหมาเลิกนะ
อืมค่ะ
ดูนี่เถอะ ปกติสุนัขจรจัดไม่รู้จักกันมาก่อนนะ แต่นี่ไง เอา